สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official นะจ๊ะเนาะ พ้อกันยามมื้อเช้าจักหน้อยมื้อนี้ กับอากาศสีเย็นๆบรรยากาศดีดีพี่น้อง เสียงอีหยังมาเริงเคิงคางเดี๋ยวแม่หนุ่ยสิพาพี่พาน้องออกไปเบิ่งกัน พาพี่น้องไปตามไปดู อ๋อคุณพี่น้องบ่ได้แท้เพิ่น เรื่องเวที เพื่อที่สิ ไปตั้งอยู่สนามเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิทำการเคลื่อนย้ายเวที ไปติดตั้งเวทีอะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบห้ากะ สิทำการเปิดวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมสนับสนุน ก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เวทีเพิ่นก็คอนวอยเพิ่นก็ กำลังขมักเขม้นอยู่พี่น้อง มื้อคืนนี่ เพิ่นก็พากันซ้อมจนว่าแจ้งจางปาง แจ้งจางปางมื้อเช้านี่หัวแต่แยกย้ายกันวังหันเนี่ยพี่น้อง ปาโกอรุณสวัสดิ์ค่ะ
ครับ เจ้าเจ้าเห็นมองที่ว่าเขาเขียนอะไรครับ ทุกคนไว้ใจ ร่างหัวร่างหัวร่างหัวร่างงัดหนึ่งหรอ ร่างไฟน็อตหนึ่ง ว่าที่ว่าแก้หางหางที่ที่ เออเมื่อกี้นี่ โอ้
บรรยากาศเช้านี้เสียง ดังจักหน่อยพี่น้อง น่าใสกันนำทีมคือเก่าคือว่าท่านเห็นเจก่อนบ่นี่ แม่เพี้ยนหวัดดีค่ะ
ค่ะ
นอนไสมื้อคืน
นอนหารถ
กินข้าวไสบัดนี้
ค่ะกินอยู่หน้ารถ
อ๋อ แม่เพี้ยน
กับข้าวแล้วเราบ่
บ่หัวแต่หนึ่งเขาแม่เพี้ยนอ่าแม่ครัวเก่าที่เคยซอยแม่หนุ่ยเนาะ
ค่ะ
ปีฤดูกาลที่ปีที่แล้วเพิ่นบ่ได้มา ทางคุณก็กำลัง ผู้ใดบ่ทันซื้อบัตรก็ซื้อได้เด้อพี่น้องที่ผู้ใดที่บ่สามารถมาเบิ่งหน้าเวทีได้ ก็คือสามารถซื้อบัตรได้ในราคาหนึ่งร้อยแปดบาทเด้อพี่น้องเด้อบัตรออนไลน์ ถ้าหน้างานก็บัตรละร้อยซาว คอนวอยก็น้อยเนาะพี่น้องก็อาจสิท่าเวลาแหน่จักหน่อย เพราะว่าเรายังบ่ทันอั่น ยังรวมคนบ่ทันได้ปานใดงานก็จักสิได้ออกไปเท่าใด โอ้พ่อใหญ่เปิบป่องเฮ็ดเวทีนำเขาตัวนี้ หัวหน้าก็ อยู่นำลูกน้องจนว่าสอดแจ้งล่ะพี่น้องหัวแต่ไปนอนหว่าง ตีห้าเกือบหกโมงนี่ล่ะ เสียงเว้าจ้อยจ้อยอยู่ แม่นุ่ยก็ลุกมานึ่งข้าวพอดี ไคอยู่อากาศมันเย็นเนาะพี่น้องช่วงนี้ ถ้าแม่นหน้าร้อนแล้วจังได้คนน้อยน้อยจั่งซี้ เมื่อวานสาธารณสุขเพิ่นก็ออกมา ตรวจแล้วล่ะพี่น้อง อยู่รอดปลอดภัยทุกชีวิต โอ้ย เพิ่นพากันกินมาอั่น พระเอกเพิ่นพากินมา พระเอกมากเพิ่นซื้อหมูกระทะมากินนี่ ฮะ เฮ็ด บ่ได้ไปไสมาไสจักสิถ่ายหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ มีแต่ยูทูบเบอร์ตำกันอยู่ ถ่ายก็ถ่ายหม้องเดียวกัน เวทีเราก็สิรื้อออกไปตั้งทางพู้นล่ะ สนามกีฬาข้างสนามกีฬาแล้วมื้อนี้เคลื่อนย้ายแล้ว มื้อแลงก็คงสิซ้อมใหญ่เทิงเวที อยู่สนามเลยล่ะจ้ะพี่น้อง กะเทินได้มาแล้วแม่นุ่ยก็สิย่างไปเก็บผักอีตู่ก่อน ค้างหม้อข้าวไว้พู้นล่ะ ก็เลยว่ามาถ่ายคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งก่อนนะซั้นดอก ใกล้สิปีใหม่แล้ว ขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงแคล้วคลาดปลอดภัย มีโชค มีลาภ มีหมานใส่ปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดเดินทางก็ให้ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัย เก็บผักอีตู่จักคราวก่อน เก็บหลายจนเหี่ยนเบิดแล้วพี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง กลับคืนก่อน ย้านหม้อข้าวไหม้ นึ่ง นึ่งแก๊สมันแฮ่งบ่คือนึ่งเตาถ่านเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าได้ร้อนนี่ ไหม้ไวแท้แท้เดะเพิ่นน่ะ คนเดียวหลบหน้าหลบหลังอยู่ อ้าว พู้น เอาแล้วว่าแม่น ว่าแม่นได้ก่อนหมู่ <laughs> พ่อพญาก็เอาแล้ว ตื่นขึ้น อืม ตื่นขึ้นเพิ่นก็ทำงานโลดล่ะพี่น้องยูทูบเบอร์เนาะ ผู้ใดเฮ็ดก็ผู้นั้นล่ะได้ ผู้ใดขยัน เอาแล้วพี่ โรเบิร์ต อ้าว สู้สู้ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็สอดแจ้งเนาะพี่น้อง ได้กองอ้อยอ้อยหนีก่อน กลับขึ้นมาหาหมอเขาก่อนพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสำบายดีค่ะ